สวัสดีค่ะ มีเรื่องร้อนใจอยากถามค่ะ คือจองตั๋วไปแล้ว สิบ วัน ไปถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน กลับเมืองไทยวันที่ หก ธันวาคม ปี หกหก แต่ให้วีซ่ามาวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม แต่ว่าเพิ่งเห็นว่าอยู่ได้แค่ เก้า วัน ทำไงได้บ้างคะ ถ้าหากว่าตั๋วที่พี่ยื่นไปนะครับ ไปทำวีซ่ามันเป็น สิบ วัน แล้วสถานทูตออกวีซ่าให้พี่แค่ เก้า วันนะ ก็คุณก็สามารถไปขอแก้ไขที่สถานทูตได้ แต่ว่าในกรณีเนี่ยที่เขาบอกว่ายื่นวีซ่าไป แล้วก็คิดว่าเขาอะก็น่าจะได้วีซ่าหลายวันนะ เพราะว่าวีซ่าเก่าเขาก็ สิบห้า วัน ยื่นขอไปหลายทีก็ได้เป็น สิบ วันขึ้นไป เขาก็เลยไปเปลี่ยนตั๋วจาก เก้า วันไปเป็น สิบ วัน แต่ปรากฏว่าแจ็คพอตครับสถานทูตออกวีซ่ามาให้ เก้า วันพอดี ตั๋วที่เขายื่นตอนเอกสารทำวีซ่าเลย แบบนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็ต้องเปลี่ยนตั๋วกลับไปให้วันเนี่ยมันเป็นวันตามเดิมที่ยื่นวีซ่าทำได้เท่านั้นครับนะอยู่เกินก็ไม่ได้วีซ่ามีปัญหาอีกนะแบบนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนใจเพื่อนๆนะครับนะใครที่อยากจะเปลี่ยนแผนการเดินทางต่างๆเนี่ยก็ต้องอย่าลืมรอวีซ่าออกมาก่อน แล้วก็ดูให้เรียบร้อยนะครับ